เย็นนี้เข้าค่าย เข้าค่ายกินปลา
จะไปจอบยางยางใกล้ๆก็ตายอยืนตียางดำดำคำคำ
เส้นทาง ลงไปกินปลาที่ลากำแพง เมื่อแรงอ้ายสิตั้งแคมป์เข้าค่าย สูบปลา พยายามพี่น้องมาที่นี่ มาเด้อมื้อแลงเด้อ สวัสดี พี่น้องป้องไป ผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่และเด็กน้อย ย่าคู่และย่าซา แม่ซี่และทายก กีฬาคำแพง มื้อนี้อ้ายพามากินปลา หลังจากมาซุ่มสำรวจสองมื้อ ตอนเย็นๆมาดูปลาเป็นเบิกเป็นปลาธรรมชาติ เบิดฤดูอ่า ทำนา แล้วก็เป็นฤดูกินปลา บ่อนี้ซื้อมาด้วยราคา ห้าพัน บาทเข้ามาติดตามผลงาน ห้าพัน บาทจะได้ปลา กี่ตัว ที่พยายามพี่น้องคำแพง เข้ามาติดตามกัน เมื่อแรง เข้าค่ายตั้งแคมป์ ตรงที่รถจอด เมื่อแรงเข้าค่ายตรงนั้น ตามมาผู้ใดอยากกินปลาผู้ใดอยากได้ รสชาติ จี้ปลาแหล่ๆดำๆกินกับเกลือ มาเมื่อแรง เดี๋ยวเราสิไป ไปนั่งเบิ่งปลา ว่ามันมีปลาน้อยปลาใหญ่ มีอีหยังที่เร้าใจบ่ ไปไปเบิ่ง เมื่อแลงกางเต็นท์ตั้งแคมป์ ก่อไฟดูดาว ตั้งเครื่อง แต่ว่ามื้อนี้แดดแดดภารกิจก็คือ มาเอา หญ้าเอาซากผักบุ้งนี่ขึ้น ก่อนที่สิตั้งเครื่อง มาสำรวจมื้อก่อนนี่ตัวละโล ขึ้นโอ้โห ยั่วยวนมาก ก่อนสิสูบน้ำ ต้องมาเอาผักแถวนี้ขึ้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำแห้งลงแห้งลงอันนี้มันยุบลงตาม แล้วปลามันก็สิหนีเข้ามา ลี้อยู่ในป่าหญ้ากินยาก ภารกิจ ตากแดด ตากฟ้า ท้าลม มื้อนี้ เอาหญ้าออกจากฝั่ง สิกินปลามันยังกินง่าย เวลาสูบน้ำก็ค่อยลดลง ถ้าบ่เอาหญ้าน้ำฝั่งออก ปลาใหญ่มันสิเข้า คอยหญ้าไปเลยหาบ่เห็น <sighs> เมื่อย ลุ้นต่อไป เสร็จภารกิจ เล็มหญ้าขอบสระ คืนนี้ตั้งเครื่องต่อ บ่อนี้ซื้อห้าพันบาท คิดว่าคุ้มค่าบ่พี่น้อง ข้อยว่าคุ้มอยู่แล้วปีที่แล้วข้อยก็มากิน โอ้ปลาหลายเด้